สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเนาะกำลังสิลับบ้านพี่น้องเอ้อมาพอกันกับซองแม่บุญมาคือเก้ากำลังสีะนะไซสเบิงด้วยทานฮะห้ะองอยู่บอ,อืมเบ้องด้ดดยดดวยหรอมันเป็นตาลรอดู่ว่าแหละถือฝนตกก็แห้งแล้ว แค่ต <anya> ่ง uh, ก <gro> ับสดงบุมันเก็บยมมีเนี่ย <competitions> ม <handles> ันโอ้หกส่อปุอบจีบอปไนั่นที่เจ้าเลี้ยงให้มันไปแถวเดียวกันตัวนี้กระเบื้องดูเอาตัวนี้ไปทางเดียวกันพกอย่างนั้น ไม่หนตัวสอบนี่ตัวสอบเดียวนี่ไปเลี้ยงตามเดียวกันเลยต้องขาดนะไปหิวซะ,ะช้าปะกระเป๋าเออนี่ยฝนตกมันเปียกเลยปกจบดีโอ้ยสีหายไปเนาะมาเห็ดอันนี้ฮะอันนี้นนก่าวเข้าซื้อเมืนน่อนั่นยังอยู่ในน้ไหมเนาะ ยูไซเจ้าว่าเป็นทวนอะเมียนไหวแบบโตหน้าขอเขาาน่อืมครบครับดีหาไม่ทับไว้ มอเตอร์พวกวัดบอนเอาเอาบอนขาดเซิงอหนว่าฝนตกลงมาเปียกคือเก่าอ้าวสบายดีก็พอหิวเข้ามาทางในพี่โดมเมื่ออื่นเสียลได้ไสอื่นเสียลได้ไสพี่นั่งเลยไปสูบเอาของเม่นั่งมวยก่อนอ่ะมาบ้านนะบ่อพี่อ่นดอกดาวฮือง มาว่านไว้นั่นเองโอ้ข่อยมาบบบนี้ข่อยจีได้ตัดเมื่อหนึ่งแล้วบานนี้ปงเลยโอ้โหโ,โ,โ,โกกมาแข้งมาเคือตัวใดมันอยู่แต่มันงามชัดอ,อืมจะได้ก็ได้กินหมากได้นนไหนเไปงไว้ ฝนตกฝนลินมามันเนี่ยมันเปียกทานเปียกแล้วมันสีดังบ่ใหม่อันนี้ก็ว่าเห็ดฟืนแบบอันมัิมาเห็ดกินมัิมาเห็ดใส่เด้บ่มีห่มบ่มีเงาเนาะเออเห็ดตอนเศร้าได้อีกดอกเห็ดตอนเศร้าดีว้าอยากให้ฝนตกเด้คือสีมีแห้งเนาะคือว่าง่ะ อล็กเตอร์ปูเฮายังมีบ่คือยังอยู่เนาะเห็นบ่เล็กตอปูเฮาเบดบ่แล้วเจ้าเลาะเบิ่งนี่แล้วคั่นว่ามีเล็กเตอร์านตะปูปลาขไปเบิ่งบ่ลดแล้ว่ประตูเฮือนกระตูซานือล็อก้เฮยทางสานวนกะจักเฮ็ดหยังโดยสวัสดีอ่ะทางสานวนกะ ถ้วยบ่วงล่างแล้วเข่าไว้ในเฮือนนี่ทงขยะเด้นี่กระเป๋าเข่าห้องมันนั่นไว้แล้วบ่กระเป๋าเข่าห้องไม่ห้องเลยนี่เด้๋ยวห้องเลยไม่ใช่ละห้องบางศาสตร์จะพูดอะไรหันมือหอนยามนี่นี่บ่ยูเจนี่บ่ Ni đây vâng nô ninh nắm nỉ ngay bọc luôn nó vai tiệc quay thong hira. Mơ ơn siêu đai rong say. bao nắm vâng mặt tho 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 ตัวหนึ่งนะเบัดนะเด็กตะปูนี่ดเด็กตะปูยังโอ้โหได้ได้ได้ที่สีส่วนพอโชคไสมาเห็ดห่านน้ำให้ก่อนเมื่ออื่นนี่หม่มีผู้มาเห็ดใส่เพิ่นมาเห็ดให้จังว่าเมื่อวันสีส่วนหัวมานี่ทอเฮาก็มีสีเอาได้ลงสีส่วนพอลุงมานำขันเพิ่นสีมาให้เรามาเห็ด เมื่อแล้วบ่สาวนวลว้าบถ่าคอยบ่ฮะไปเรียกอย่างเีนะนะฟาเมื่อเอาเงินเลขว่าป้าเจ้าสีใบไซดะนะผบ้าว่่นทารได้เงินเพิ่นนล่ก็สีได้ไปซอยเขากัวนึงนะมีแต่เขาสารโชบเดียวทั้งหมดบ้านเหนไปซอยบ้านไหนทังไหลทังพุ่น ทั้งพุ่นและทั้งเนื้อข่อยบะฮู้ข่อยสิให้เขาพาไปเนื้อผู้เลเป็นคลิปเขาโอ้ไงล่ะไปทางเนื้อไปทางใต้ก็ให้มีผู้ช่วยเพือพนักไปทางเหนือก็มีผู้ช่วยยังจำนวนแรกเอาคนว่าโอฟินช่วยสร้างมองจะชิบหายก็พายมาอื่นนะฮะไปก็พายนะ พอสีซวนเจา้าส e ูอสิ้นหมูมาน้าอยู moon, ่มืออ şey ื se ่นมืออื่นคันเรามันบอกไกด์กับผ้าไปแล้วผามาเพราะว่าคันนีแต่สิ้นหมูแล้วข่อยสีซื้อมาแต่พุ่นเพราะว่ามาพี่กับเพื่อชิแลนไปพุ่นนะนั่นแล้วือว่านะคันว่าเจ้ามาบ่ใครนคนถืออย่างประมาณนี้นะอทางเมงเจ้า่อยก็ยังน่ชัดมันเป็นทางใดนะ่อคนหาเงินเพิ่ไว้ซื้อแต่ยัง่มู้รายละเอียดโมู้ เดียว่าเยเห็นอยูอันอันครอบครัวที่เพิ่ว่าอับ่ฮู้ว่ามันใกล้รือมันใกล้อยู่ในคลิปไผอยู่ในส่องไผจัก่งก็หลายส่องอยู่ไรเคยเห็นนะช่องสาวบุญตาหวก็ส่องสาวเมยได้ส่องใหม่เน้งมือเอาเงอนลเมื่อไปเอาเงินไปเลยไปตอนแรกนี่เ่ามื่อเอาเงินได้ไปเลยพัวเห็น ปว่าเฮาไปเอาคือตอนแดงนี่ตอนเศร้เาเ้าก็ตั้งไปงานโนู้นใแต่เศร้าเนาะแม่นไปด้ยปอยใบ่อยากกลับไปกลับมาเง,านงานินมนนนอยูงง่ซีโน่บัตเบีย้ยบัตรยู่ทั้งอื่นมันอะไรนันนั่นน่ะยังหยุ่งเง่าจังซี่แล้วบอกว่าเจ้าไม่ว่าไข่แหละเมื่อนี่ไปนี่ข่อยก็แล้วเวียกแล้วงานทั้งพี่พวกแหละก็จังสีว่ากันแล้วนี่กะจะขี่ไปทางใดแล้วข่อยก็ได้ จักแล้วไปไ้ปแลวหน้าเจ็ดให้ข่อยพูนแล้วมีทางไปก็นเลยไปหาอยู่ต่อเฟื่องไว้เฮ็ดก้าปลูกแล้วเตรียมแล้วเนาะเดือนซี่เลยมีอันไปหาปลูกเขาแล้วไปหาเที่ยวประเทศไทยแล้วบอกไปบอกเฮ็ดระเบ้อบัดน่าข่อยบอกแกเวาแต่โดนนี่เสานบอัะบัดข่อยไปว่าสมุนไปบ่บ่ห่วได้อันกำลังเขียนส่งเอกสารบอกยุ่งกับสีข่อยเฮ็ดบ่ เห็ดนี่เฮาบ่ได้ไปมื้อนี้ก็มื้อหน้าเอ้สนวนเฮ็ดไว้มันบ่เน่าดอกนี่ก็บ่นั่นดอกแต่ว่ามันก็เว้าบ่ได้ได้มันก็สิปิดบังคือกันเด้เฮ็ดไว้แต่บ่ได้ไปข้างในมันหักได้ไปมันคนเฮาคันมันมีโอกาสมันได้ไปหรืว้าบ่แน่ยได้ตะเกียบโอ้ยอยากไปดลินไปเยี่ยมไปยังกับมีนี่นี่นั่นอยู่ก็รื้อเนี่ยกำลังน้องเมย์ได้สักอยากไปเที่ยวเยอะประเทศไทยอีหล่ะฮะ อย่างนี้เมื่อกี้ใกล้ในแห่งบันไดใส่ไม่ตอนใส่ไม้อยากไปบ่บ่ย่านิไม่บุญไปขายบ่ฮะสิบ่หายอยากมาบ่ขันกะชีหายอยากมาไม่บุญบ่ได้ไปน้ำนี่ขี่ขันมาส่งแม่บุญส่วนไปเซยน้องเมย์กับไปน้าข่อยชีชวนไปงี้งเย่ใครมุดเด้ขันน้องเมย์นี่สิอันนั้นอยู่ขันน้องไม้ข่อยว่า แน่นแต่เมื่อเฮือนข่อย,ย,อยมมแล้วยังหายยังมาน้องไม้น้องไม้ได้สิน้องมีได้สาเหตุเลยบริเวณทาเบิ้งก็ซื้อว่าน้องอยากไปบ่สันดอกว่าน้องอยากไปบ่เนะจ้าน้ามือได้เจ้าสีันนั่นนะฮะกำลังเริ่มเขียนกำลังเขียนเอกสารว่าสสิ่่งบจะเขียนใบคำห้องบ่ใบคำห้องเพราะว่าข่อยเอามาตั้งแต่รุ่นน้องเคยเพิ่นมาเฮ็ดก็ได้ขอน้ำเพิ่นเพิ่นให้ยโซ่สใบนี่แหละ ใครเขียนให้เจ้าซะเขียเองเขียนเองสมัครเก่งพี่จถึกเอาถึกได้ได้ไปสาวนวลโมพานมาได้ฮะสาวนวลโพานมาได้ค่ะผู้ายคนส่งกลับตันนั้นแหละเฮ้ยเนาะไปเนือนก็ได้เอาก็ไปถึงอยู่เนีไปถึกทางมากกว่าถึงทางจ็ได้ยจอย่าไปพิทางไเลยชมมาประเทศไทยอันเทศละแไปสหรัฐอเาริมีกาแบบไร ผลบวไยไปหอดพุ่นอะมันจะตกยนต์ไปเดี๋ยวน้อยนต์แหงดีแด้นอนสิก้าอยู่บ่ กล้าป่อยนะป่อยขี้เบิองชีวิตนี่นะอ่าผมกล้าก็ต้องกล้านะแไปขึ้นไปยุกโกนแม่ไหนไม่สิไปทั้งไรคอยคอยคิดไปว่าคอยพยายามคิดเลยขนาดถุงยางแล้วหอยใจส่งใบหูเตรียมไว้เสื่อนเงินแต่คอยเดียวเห็นอยู่ทั้งผ้าพวก็ยังหัวใจคอยตกต้วนต่ำเลยเพราแอะไรปะเวลามันเล่นกายมาสิเนาะฮะเดียวเห็นคอยยังหัวใจตกเลยคอยคือสีบ่มี เข้มๆมันก็นขี้ยังไม่ได้แล้วบะกั้นเอาแล้วบ<า>เผื่อ,อ<า>ย่นลงชีวิตใจขาดจ้ะคิดว่าชีวิตนี่กูต้องได้ขี้ยน่นให้ได้ต้อง<ว>ขี้มันละยังคิดด้ขี้ว่าคิดในใจนี่คิดไว้ไไวสิวะ <c oughs> <า>คิดเอาอ่ะแล้วถึงจะบุญมีบัณฑนาทรง ไอขี่เห็นในมเนาะสีดองเมืองหายเบิ่งจักบาทในพอได้เจ้าได้ถามเลยว้าหนงมีโอ้ยบอยดไขยี้ได้ีอยด์เลยขี้ดีขันขยี้ขยี้บอยดจะคิดใช่ใช่ภาพขนาดขยี้ขนาดขยี้นขี่รถนี่ขยี้ยังขืนรถขยี้ยังรับตา เมาเหล้าเมาเบียอะไรดิใครใครคอยไปเคียนย่นนี่จักคอยฉีสื้อาแบบไรเละคอยย่านขืนปุ๊บย่านหามอนมานอนเนาะขนาดอันเห็นท่านได้อันแบบเฮาเฮาอย่างขืนย่นทีเฮายังประกาศเลยเคยเดียวเห็นกระตย่นชนจอดไว้สิวันย่นห้างนั่นคอยย่างย่านเลยย่นเก่าฮะ บราพได้ครับในโกลมันกิดคือเฮือกคือซานทางกับพอนั่งไรอะไรกตามที่ว่าเห็นเพิ่นขี่เนาะเพิ่นไายให้เบิ่งใหร์่ไงเฮเลอย์เทิงผ้านี่คือน้อยเขารับเฮเบิ่งมันก็มีโต๊ะมีตังมีอย่างเรียบร้อยเด้ชั่ววันมันแบบลงมาห่อนี้แล้วก็เบิ่งประตูนักชั่ววันนิดหน่อยมันเก็สุดหัวคนนั่นเลยเนาะน้องไม้ได้สก้าขี่ว่ายนต์จะอ่าสก้าขี่แล้วไปว่าประเทศไทยพาไป ขี e ่ยนไปเลยบัวไปอีกไปไม่ได nice. ้นตรงไหนแค้มาชงให้ยเลยตรงไหเมื่อเพื่อนข่อยให้ไปบ่ไปบ่สิพาไปไปขี่ยนนี่นะาขันขี่ขี่บ่อันยนเต้เต้เต้ตรงไปวบบก้าไปไปสิพาไปเที่ยวประเทศไทยบกล้าไปก็ไปได้เสียตรงมีไปอยู่บัวไปหัวเจ้าเกงหัวเลยตรงมีเกงหัวบัวไปแล้วว่ะไปดิไม่ได้มาพามาไงไหน บ่มันยังแกงอย่างเดียวบ่บ่อันนั้นเลยล่ะแกงหัวอย่างเดียวคิดว่าแบบบ่บ่คือนะล่ะว่าปะคนไปเถาบ่ได้ล่ะอีนน่ะไอาเว้ายอกก็ใหญ่กันพอมีเหือมีแฮงลังฮบนได้าไปไทยสิไปเก็บกระป๋องอยู่บ่ได้ให้ใส่รถมาด้ลืมเนาะ กระสอบเนี้ยจะเฟอร์โดดผนังถามมีดได้ยนะเอากระสอบเงินโอ้จะตอบว่ากระสอบเงินสะออนเนาะเห็นเป็สะออนอยู่พ่นก็มีคนเก็บคือการอยู่ทางเพิ่นแ่ยยังขายเลยอีหล่ะขวดยางละขวดเอ็มลอยเอ็มลอยเป็นเงินเป็นข้าวมดขวดอันนี้บ้านห้าแบบไม่ได้ขายทางเพิ่นนี่เป็นเงินไม่ได้นี่ขวดอันนี้ธงหยกธงยางนี่ยังได้ขายเนาะทางเพิ่นน่ะมีทางเฮาแล้วได้ขายแต่กระปองนั่น ทางเฮาค่ะโอ้โหทางน้องทงโอ้โหเปิดกล้องมาแล้วเนาะโอ้ยทางน้องทงอ่ะสบายดีเด้อแต่เอาหิบรถรอบหิบไปหิบไปได้สิได้สิไปกินน้ำเย็นน้ำเด้อะโอเคทางน้องทงน้องทงกับฮุจักคิดเงาหาเงินหาค้ำแล้วน้องทงก็ได้เนาะ คนพากันไปคุปยคอยก็ว่าสิไปทั้งพุ่นอยู่ไดนแล้วเป็นก้อยค่ำน้องแรงแล้ยคอยก็ว่าสิไปเยี่ยมไปอันนั้นเบิ่งอยู่ทางเฮือนหลองโมก็ได้มีทางผู้ใหญ่เพินยยพ่นให้เข้าไปอย,อย,อย,อยอู่ที่นี่คอยก็เข้าไปอยู่คอยก็ได้โอ้ทางสาน้ำฝนเมือเ่อแล้วเนาะบ่ทันเพิ่นซ้ำอันนี้เอ้าจังไร่อยไปก่อนได้ข่อยก็ได้เอา้าชิบบ้ยข่อยก็ลืมชวนเจ้าเว้าโอ้ยเกือบลาบ่ทันเงินสาวนวลน่ะทันเลยเป็นผ่านมาทางไหน โอ๋แต่เถื่อสิไปทางไหนครับ่แบบว่า้เงินไทยหรือเงินนอกเงินไทยเงินไทยเงินไทยนี่ฮ้านได้น้อฮ้านไม่มิกโอ้ยปิดแล้วว่ปิดแล้ว4 0เพิ่นปิดแล้วเพิ่นปิดเจ้าเมื่อแต่4:00นมือใหม่พุ่นแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเจ้าออกมาแต่7:00นเด้อแต่บ้านน่ะมาฮอ้านลวน่ะ7:00นแล้วเปิดมมิกแล้วซะ บทันเลี <amounts of water writers> ้ยวเจ้าบ <af> <isa> ่บอกคอยตะกี <Labor ator il fi> ้คอยเชยเจ้าเมื่อแต่๋ยวสามม้งเครื่งคุณเป็นสั้นวาซะเก็บเครื่องเก็บของเข่าเพื่อนเข่าวซ่านข้าวกระไรเมื่อบ้านเมื่อซองถวยบวงคุณข้าหมกกขนกินได้ผมพี่น้องบริโภคด้วยมาจิเตียมเมื่อชวนชวนเราคุยเราลืมทางเมื่อบ้านจะได้เรับสิเมื่ออีกหันก็เหมือนเราอีกชนวนตีนเราจ้าเป็นยัง เมื่อสิลดคนก็รูดแล้วก็คอยสีอยากเมื่อตะเวนเนี่ยเอายีไปยีไปใช่เอาเงินกับชิเมื่อตะเวนเพื่อมาหนีหันคาคือการแล้วเจ้าก็คอยแบบปฏิกต่างกันสนุนเนี่ยป้าใชาจังไรครับก่อนเนอะโอเคโอเคสนุนเป้าอีละเก็บเครื่องเก็บของเฮาเฮาก็ได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อเพื่อนเมื่อซานอันนี้มันเบิดอะบ่อันนี้เบิดเลยเอาไปถิ่มเนอะไปถิ่มทุงขยะ เอทีมกูนนี่ตัวนี่นั่งเนี้ำเย็นตัวน้ำเย็นว่ะน้ำเย็นโอล็อกละบ้เฮือนซานเข้าไปล็อกเด้อเดี๋ยวทั้งเมบุญสิเมื่อก่อนไดะหาทางน้องเพิ่นเก็บถ้วยเก็บบ่วงเข้าไว้ในเด้อลงบ่อบัดบ่อตีเด้อสนวนตีนรถเจ้า ปล่ <laughs> อ,อ,อ,อ <laughs> ยอกสาวนวนี่นะปลูกแล้วว่าอย่านาั่งน่อสิวันเรา,เอาอีกกันปลูกแล้ว,ลว <laughs> ข่อยเป็นห่วงเลยเมื่อข่อยยังเป็นเหี่ยวค่ะถุงยางปลูกแล้วเมื่อข่อยกับปลูกเลยเมื่อน,นั้นเลย <laughs> เข่อยให้มันฝนตกกว่านี้ก่อนข่อยสิปลูกลองเบิ่งถ้าว่าเอาเ <t> มื่อเดี่ยมันติดแต่กับบรนยาาเขาพูดเมือ่อข่อยเคยปลูกอยู่หน้าข่อยเด้วยอ้อได้แก้ไข่ได้เสานวดเนี่ยไม่ได้สุดเซอร์เนาะอยู่หน้าข่อยเขาปลูกไว้ยยุ่เพราะว่า เวลาดำให้ดำหน้าแล้วพอได้หูดเหมือนม่ไทรพอได้แก้ไขไค้กลัวบ่มีเนาะให้หน้าโฟนก้อนคขี้เอาเมื่อปลูกอยู่หน้าอย่างนี้คนหดเราเท่นี้ก็ลายอยู่โอ้ยลายพูดเลือกเอาพุ่มยังไงโดยนั่งขุดทดลองมึงซื้อเราโดยอีล่ะเอ้ยเสียมนี่เอาไปลองไว้จบดีจีจบเจือนี่แล้วลูกเอ้เมื่ออื่นหาเนี้ยมากวดพื้นอะนี่ อ่พี่น้องเลยเนาะเอาก็สิก้าบ้านกับซองก่อนแต่เป็นก่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเลยพอกันในคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณไปเวอร์สุขสุขคนเนาะที่บางคลิปให้แล้วบอกขับโฆษณาขอบ,บคุณขอบคุณผู้ใหญ่เจ้าบุญทุกท่านที่อยู่กินข้างแล้วคลิปนี้ก็ตัวลาพระจ่าปีจากน้องไปแล้วขอกล่าวคำ่าสบายดี